สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย วันนี้เพื่อนๆทำอะไรทานกันคะสำหรับป้านี่เลยค่ะ สะเดาน้ำปลาหวานกุ้งอบค่ะ และก็แถมด้วยไข่ลูกเขยค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวทำกันค่ะ นี่คือหอมกับกระเทียมนะคะ ป้าจะใช้เยอะนิดนึงค่ะ เราก็จะซอยเป็นชิ้นบางๆเท่าๆกันนะคะ เพื่อว่าเวลาเจียวเนี่ยจะได้สุกพร้อมกันค่ะ นี่ค่ะป้าก็ซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอจะซอยหอมเสร็จก็เสียน้ำตาไปเยอะเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเจียวกันนะคะ ก็จะมีพริกด้วยค่ะ เราจะเจียวกระเทียมกันก่อนนะคะ ให้น้ำมันของเราร้อนนะคะ ถึงค่อยใส่ลงไปค่ะ ป้าใช้ไฟกลางค่อนอ่อนในการเจียวนะคะ ก็คอยคนไปเรื่อยๆนะคะ จะได้สุกทั่วถึงค่ะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะตักขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เดี๋ยวเรามาเจียวหอมกันบ้างค่ะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็เอาขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทอดพริกกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ หอมเจียว พริกทอดกระเทียมเจียวของเราก็พร้อมนะคะ เดี๋ยวเราไปเผากุ้งกันค่ะ แต่วันนี้ป้าไม่เผานะคะ กุ้งเนี่ยจะใส่หม้ออบเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสุกแล้วกลับมาดูกันนะคะ ตรงนี้เราก็มาทอดไข่ลูกเขยของเรานะคะ นี่ค่ะ ป้าใช้ไข่ต้ม5ฟองนะคะ อันนี้ไข่แดงจะหลุดลงมาแล้วค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เราก็จะค่อยๆทอดไปนะคะ ให้ไข่ของเราเนี่ย ผิวข้างนอกเนี่ยค่ะ มีความเกรียมสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ฟองนี้นะคะ ไข่แดงหลุดออกมาเลยค่ะ เรามาดูกุ้งของเรานะคะ นี่ค่ะ กุ้งของเราก็สุกแล้วนะคะ ป้าใช้ไฟที่ 200 นะคะ เวลา 15 นาทีค่ะ หรือจนกว่าจะสุกค่ะ เราก็มาลวกสะเดากันนะคะ เคียงต่างๆของเราพร้อมนะคะ ก็ยังขาดน้ำปลาหวานนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ น้ำปลาหวานของเรานะคะ ก็จะมีน้ำมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำปลาค่ะ เดี๋ยวเรื่องของรสชาติปรับได้ตามชอบนะคะ สำหรับคลิปนี้ป้าไม่มีสูตรให้นะ เพราะว่าความเปรี้ยวของน้ำมะขามเนี่ยมันแตกต่างกันเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันค่ะ มะขามเปียกค่ะ ผสมน้ำนะคะ ป้าใช้ประมาณ1ถ้วยนะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำปลาค่ะ รสชาติของป้าก็อ่อนเค็มไปนิดนึงนะคะ ป้าจะเพิ่มเป็นซอสเต้เกลือโซเดียมต่ำค่ะ น้ำปลาหวานของป้าก็ใช้ได้แล้วนะคะ เขาเริ่มหนืดแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาเย็นตัวก็จะหนืดขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ นี่ค่ะ น้ำปลาหวานของป้าก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ กับข้าวมื้อนี้ของป้าก็พร้อมทานนะคะ ก็จะมีสะเดาน้ำปลาหวานกุ้งเผานะคะ แต่วันนี้เป็นกุ้งอบค่ะ แล้วก็มีไข่ลูกเขยค่ะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะราดน้ำปลาหวานเนี่ยลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็โรยด้วยหอมเจียวกระเทียมเจียวผักชีนิดหน่อยก็พร้อมทานแล้วล่ะค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ